เตรียมเครื่องดื่ม แคมปิ้งวันพรุ่งนี้นะฮะ ทำตัว หั่นไปด้วยคุยไปด้วยสองบ้าน เตรียมกับข้าว พริกกระเทียมมะนาว หมูสับไปเที่ยวด้วยอีกแล้วเหรอ ฮะ จ่ายตังค์ด้วยตัวเองทำด้วยตัวเอง น่างงกันหมด ดูหน้าหน้าเมียมึงก็ดูบ้านนอกเหมือนกัน แวะเติมพลังมาแล้วสายเติมพลัง ถึงแล้ว Green Mountain บ้านช่องลม นี่ทางเข้า เด็กแคมป์ที่ไหนวะ อ๋อ เบียร์มาส่งอะครับ เอาไว้ข้างใต้นี่ก็ได้นะพี่ ได้ แล้วแก๊สอะแก๊สที่สั่งอะฮะ
เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวกำลังเอามาให้ครับ
โอเคครับ โอเคครับ เอ้ย เยอะจังอะ
มี
มีอีกสามลังเหรอ ตายจะพอเหรอ มาวันนี้เขาเต็นท์ลมกันหมดเลย ฝั่งหนึ่งกำลังขึ้น มึงสบายไปป่ะ เจ พี เอ็กซ์ ยี่สิบนิ้วเนี่ย ขอดูผีเสื้อหน่อย ขอดูผีเสื้อหน่อย เปิดนิดเดียวพอ ไหนอะ เฮ้ย นั่นไง
เอามันไปแล้วเหรอลูก
เอา
ดูที่นอนเนี่ย
เอาต้องให้แม่บ้านเข้ามาจัดเลยอะ
เออให้มันจัดให้บูมัน มันดูแลหลานมัน
นี่ลายอะไรเนี่ย มิกกี้เมา
มันห่วงหลานมันเนี่ย
อะผู้ชายสายประดับว่ะ อันนี้สองผัวเมียที่เห่อไฟเพิ่งซื้อมาใหม่ฮะ
กดให้มันดูดิกดให้มันดูดิ เอากดให้มันดูดิ
เฮียเบเบดไปเนี่ย มึงซื้อเบเบดมาเล่นละ
มึงหาของเล่นมาเรื่อยนะ
มันกดยังไงวะ
โถ่ควายเท
แล้วไฟมันติดไง
ไอ้ เย็ด
ยังยังตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่ว้าว
ตอนนี้ยังไปดับไป
ปิดก่อนเดี๋ยวแบตกูหมดปิดก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังอย่าไปเหยียบนะนะทุ่นระเบิดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาจากไหนกันครับ
ระยองนี่แหละค่ะ
เออเหมือนกันเลยแถวไหนฮะผมอยู่ ผมอยู่แถวกรุงเทพไอ้ ขนส่งทำอะไรกับขี่ เดไปไหนผจญภัยเหรอ มีเด็กผจญภัยกันสองสาวอ่ะ เอาแล้วมีคนหิวหนึ่งอัตราบู
หืม
ลูกชิ้นปลาเธอเยอะไปหรือเปล่า
ไม่นะ
ไม่ไม่นะ มีเต้าหู้ชีสอีกนะ อือหือ นี่ยัง นี่ยังไอ้นี่อยู่นะยังเกรงใจอยู่นะ
ใช่
เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มนะหลังกล้องนะ มีคนขอความช่วยเหลือเราเลยต้องมีหน่วยกู้ภัยมา สุดท้ายมาแย่กว่าเดิม
ลองเต็นท์ใหม่เป็นไงล่ะ
อันนี้เต็นท์ใหม่เลยเหรอ
เต็นท์ใหม่ค่ะเต็นท์เก่าไม่เอามา
นี่สายเดียวกับเราเลย วี สิบสาม
โอ้ยเนี่ยถ้าเราไปกลางด้วยกันเป็นหมู่บ้านเลยค่ะ
นี่
เดเดทำดีๆไม่เอาไม่ปลาเล่น มันบอกคุมโทน
เออก็คุมโทนนะ
ทำอะไรฮะพ่อครัว
เนื้อแดดเดียว
อ่าอยู่มากี่ปีแล้ว
หมักมาเดือนครึ่ง
โอ้สีแม่ง
สี
สีแม่งน่าจะออกเปรี้ยว
ลองลองก่อน
ๆนี่มันอยู่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยปะเนี่ย
เตรียมหมูกระทะเย็นนี้ฮะ
อืมอร่อยไหมฮะ
ต้องอร่อยสิคะ อร่อยอยู่แล้ว
เนื้อเนื้อ อุ้ยเออไม่ว่ะ
ฝีมือเชฟเบนซ์จะเป็นไง
ไม่อะเห็นป่ะพอมันขึ้นมาข้างบนมันจะไหม้อีก
ว้าว ว้าวน่ากินจัด ว้าวทำหน้าขึง
บูคนป่าจุงกระทิง
คนป่าดูดูเป็นผู้ชายแบบละมุนอบอุ่นขึ้นมาเชียว พ่ออันนี้ตอนเย็นยัง
เย็นแล้วครับ
คนป่าผู้แสนรักหมา ตกปลาไง นี่ใครเอาศาลพระภูมิมาตั้งไว้ตรงนี้วะเนี่ย ฮะ นี่นี่ นี่เราเปิดเทคในลานกลางเต็นท์อ่ะ เป็นเทคแบบยาดองอ่ะ <laughs> มีกิจกรรมทางแคมป์นะฮะเขาฝึกกรีดยางกัน นี่ชาวบ้านมาสอนจริงจัง เดี๋ยวซูมอีกหนึ่ง step นี่ฮะกรีดแล้วกรีดแล้ว กระทะที่ใหญ่ที่สุดในโลก มอย ยู เอฟ โอ จัดอะไหนทำท่าเด็กเจนนี้ก็ทำท่าอะไรกัน
เออ Gen Z ถ้าเป็น Gen Gen Y ต้อง ก็อย่างนี้ อะไรก็ทำอย่างนี้อะไรนะ
นี่คืออะไรอ่ะนี่เรากินกันกี่ครอบครัววะเนี่ย
บอกเลยวันเดียว
ฮะ
เสบียงแม่ง
แล้วไอ้ดุ๊กบอกเอาแก๊สธรรมดาก็ได้กระทะอันเล็ก ห่วย
นั่งกินอยู่คนเดียว
เทสเทส
I was so free. My life was so kind to me. Ladidi, this is a wonderful day. Ladidi, listen to your heart, what it says. Sit down, no talk, float away with my daydreams now. Drinking lotus tea, I'm Ladidi, this is a wonderful day. Ladidi, listen to your heart, what it says. In the blink of an eye, the sky answers my wishes. The harmony when we sing, Ladidi, together you will be filled with love. We live so many lives in a single lifetime. Every moment, we just improvise. In the right time, in the hard time, we still alive.
หุยหนาวขนาดนั้นเลยเหรอวัยรุ่น โหหนาวเวอร์ นี่แม่คันนิ้งเกาะข้างนอกแล้วเนี่ย เรียบร้อย
อ๋ออ๋ออ๋อเออผมถ่าย
มันร้อนมั้ง
ไม่มันเอียง อ๋อ มันไม่ balance นี่หว่า
ใต้อ่ะ
อืมเสียงซูดด้วยไอ้เหี้ยเหมือนคนจีน
แต่ไปข้างใต้อะโต๊ะ
ไอ้สองพยางค์ต่อเลยเพื่อน
สีดา
ดาด้า
ได้เลยมีแล้ว
คิดเถอะด้ามึงอะ
ด้าด้าแดกด้าแดก
เปลืองเปลือง
มานี่
เปลืองไม่มีหรอไม่มี
นี่ นี่
นีโม่ โม่แดก
โม่ปูน
อ๋อโม่ปูนว่ะ
ปูนแข็ง
ปูนแข็งอ้าว
แข็งแรง แรงกาย
กายหยาบ
หยาบคาย
คายออก
ออกไป ไปไหน
ไก่ มึงกูแก้มึงมันง่ายเลย
ไหนวะ
ว้าจัง
วันอะไรไม่มีความหมายไม่
อะไรบท
โอ้
กูกูบทด้วย
โอ้
กูบทด้วย
ว้าจังนี่ไม่ได้
ไม่มีไม่มี
ว้าจังอะไรวะ
อ่ะ อ่ะแดกเลยแดกเลย
กูโหวตกูโหวตด้วย
ไม่มีใครยอม
ไม่มีเหรอวะว้าจังไม่ได้เหรอ
ว่าอะไรคือว้าจัง
คิดได้เลย
อะไรคือว้าจังก่อนความหมายมัน
อันนี้โหวต
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาคิดว่าเอ้ยมันมีด้วยเหรอวะคำนี้
ว้าจังจริงเหรอไม่ได้จริง
อ่ะอะไรอ่ะมึงไล่อ่ะมึงไล่ไล่อ่ะ
อ่ะมึงลอง
ไม่ได้จริงเหรอ
กูเริ่มต้นด้วย
มึงลองไล่มึงลองไล่อ่ะมึงลองไล่ก่อน
กูลืมตั้งแต่แรก
<laughs>
มันมันรู้แต่มันไล่ไม่ได้ไง
เอากูได้นะกูได้นะกูได้นะ
อุปกรณ์แคมปิ้ง
อุปกรณ์แคมปิ้ง
อ่ะ
เต็นท์เต็นท์
อะไรนะ
เริ่มเต้นอ่ะ
เออ
เต็นท์
คนด้วย
เอาเลย
เต็นท์ทับ
ไฟชีตเอ้ยเต็นท์ทับไฟชีต
เอาปะ
โนฟาวฟาวแดกเลยครับ
เดี๋ยวไม่ไม่เออ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต้องทวน
กินกิน
กินก่อนกินก่อน
ข้าม
มันต้องทวน
ข้าม
มันเรียกอะไรวะ เต็นท์ท้าไฟชี้ไง
อันนี้เอดุกำลังไปรังควานเต็นท์อื่นนะฮะ เดินโคตรโยกอ่ะ มัน เขาบอกเริ่มรู้ชะตากรรมแล้ว
นี่ไง รู้ว่าจะมาเลยเก็บเลยเที่ยงเลยไม่เหลือเลยอ่ะ
ของ ของกินตรง
ไอ้จ๊อบ
ว่า โอ้โหโคตร
โอ้โห
สัตว์
ไอ้จ๊อบไอ้เหี้ย จ๊อบบนหลังไว้
ถอยหน่อยถอยนิดนึงถอยนิดนึง พี่พี่ต้องถอยหน่อย
เฮ้ยพี่เขามีเลยเมื่อกี้
อันนี้เด็กยอง
เนี่ยยองค่ะ
เด็กยอง
อายุเท่าไหร่ครับ
เด็กยอง
เด็กยอง
อายุเท่าไหร่
อืม
ไม่เอาแม่
อ่า
อันนี้เท่าไหร่ครับ
สามเก้าค่ะ
อ๋อ
อ่ะเราลองทายอายุพวกเราบ้าง
พี่น่าจะสี่สิบอัพอ่ะ
แม่ง
ตรงไหนวะเหี้ย
ไม่ไอ้เหี้ย
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
เขาทายถูก
หน้ามึงแก่ดิ
เออ
น่าจะสี่สิบตรงสี่สิบอ่ะสี่สิบอัพอยู่แล้วไม่ต่ำกว่าสี่ไม่
ตรงไหนวะ
อ่ะสี่สี่สิบอะไรสี่สิบอะไร
ต้องต่ำเอาไม่เกินสี่ห้า
ก็ยังดี
แต่ที่จริงคือเกิน
ไม่เกิน
เฉียดนิดนึง เฉียดเฉียดจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
โถถ้าถ้าผมสามห้านะ ท็อปกับท็อปเถอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้ตไอ้ต
นั่งเลยค่ะนั่ง
มันชื่อท็อปใช่ไหม
เดี๋ยวระเบิด
ที่มันตอนนี้กำลังดังอะชื่ออะไร
ท็อปเจริญเหรอ
ความเจริญนะนั่นน่ะ
ท็อป
เจริญเชี่ยเลย
แว่นตาตัดแว่นทำไมอะท็อปเจริญ
ตอนนี้เด็กๆหลับสบายกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูคนที่บอกว่าผมจะอยู่คนเดียวไปเลยนะฮะ <coughs> นี่นะ <laughs> ผมจะอยู่คนเดียวไปเลย หมายความว่า ผมจะนอนคนเดียวไปเลยนะจ๊ะ บอกจะไปอาบน้ำ
แต่ก็
โกนเรียบร้อย ภายในสองวิเองนะ เฮ้ย ไอ้อ้อมมึงลองดูดิ โต๊ะเป็นไรเปล่า กูว่าโต๊ะสักยันต์ไม่เป็นที่อะไรเลยสักอย่าง
ไม่มันก็ไอ้นี่อยู่นะมีรอยอยู่เห็นไหม
อืมยังปกติ อันนี้สักไอ้นี่มาจานหนู
ยันอะไร
ยันตะเบ็ด
ยันที่
เนี่ย ไม่เห็นเป็นที่อะไรเลย
นี่ไงมีรอยอยู่นิดนึงเรื่องไงปะ
ไม่มีขี้เท่า สองคนนี้เขาอยู่ทรหดเหมือนกันนะเนี่ย หลับไปแล้ว ลุกหลับไปแล้ว ป้าไปไหนอะ ว้าย อีหยังวะ สองสาวสายเคลียร์ บูปลุกพ่อ ไปเข้าเต็นท์
แล้วโอเค
ไอเต็นท์นี้เหมือนมีงานวัดจัดอะ ไฟเวอร์ไป
เอาไปด้วย
นี่อาบน้ำก่อน
ก็ไปอาบสิมา
ไม่อาบดิ
อืมอาบน้ำ
มาเออระเหยอยู่
อืม
จะไปอาบก็อาบจะนอนก็นอน
พรุ่งนี้เช้าได้นะ
หมุกไปเข้าไปนอนเลยเลย
ไม่ไงก็เข้าไปนอนเลย ถ้าไม่อาบก็เข้าไปนอนเลย
อาบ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 
ถ้าจะไปอาบก็ต้อง
ยิบว่า ตอนนี้เพื่อนเราเริ่มทิ้งเราไปเรื่อยๆแล้ว เหลือเราแค่สองคนพอ ไม่ต้องเยอะกับหมาหนึ่งตัว ตีสามครึ่ง
อืมใช่เลย
ไอ้แตงเอาเบียร์มาให้พี่เบนเปิดอีกแล้ว ราตรีสวัสดิ์กันเถอะ นะ นะกัดนะ ราตรีสวัสดิ์ นอนกันครับ ทุก หมู่เหล่า ออกมาแล้ว แผนกเสบียงออกมาแล้วเอ๊ ไหนอะข้าวต้มดี ยังไงเอาออกมาหมดเลยเด็กตื่นหมดแล้วให้มันกิน เย่นี่เขาตื่นแต่เขาไม่ยอมออกกันมานะ
ใช่ตื่นหมดแล้ว
คุมโทนว่ะแคมปิ้งว่ะ
เออแก๊สแคมปิ้ง วินรูปไอ้หนวดอยู่ข้างใน
ดู นั่นนิกป่ะเช้านี้เราก็จัดที่ข้าวต้มหมูสับ
ให้กูด้วย
กระเทียมพริกไทย
อะไรนะ เอาพริกไทยออกจากข้าวต้มให้กูด้วย
วิธีก็คือ กูมองไม่เห็นอ่ะอุ้ยห้านาทีนุ่น มาสะกลางป่ามาสะกลางป่า ว้าว
หอมอ่ะ
นี่คืออะไร
กาแฟ
มัดถุงให้แน่น
เฮีย กาแฟไม่โบราณแต่คนน่ะโบราณใช่ปะ
Yes
เออด้วยอืม
คาปูชิโน่
น่ะเต็มพอดี มัชฉะเติมเลยฮะวัยรุ่นไทยใจเกินร้อย
วิ่งกาแฟหมดแล้วเหรอ
ยัง
ว้าวสวย
ทำไมทำไมวะ เอ้ยอันอันอันนี้หอมเลย
สวยเลยสวยเลย
มึงจะเอาไหมเนี่ย
อืม
ถุงเนี่ย
โบแซบบอ นั่นแน่ แซบหรือหิว อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ไข่กระทะหน้าชีส
เน
เอาไม่ใช่
ไม่
ฝาอยู่นี่
เอ๊ะ ป่าไฮโซมี
กระทุเนี่ย
อะไรมันมันเละเทะอย่างงี้วะ
จริงๆ
โอ้
จานเลย
มัน
หลายด้วย
จริงๆมันน่ากิน
ขบวนเด็กโอ้ ขบวนเด็ก ชิวไปปะเนี่ย อาหลานนั่งตกปลาเนี่ย
ละหกละกูว่า
มีอะไรชิวไปกว่านี้อีก ริมน้ำตกนะฮะ สงสัยจะนอนยาว <laughs> นี่มันเด็กเมกานี่หว่าแบกลำโพงมาทุกที่ นั่นแหละตุ้ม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  มากันหมดแล้ว วันที่สองก็ยังกินเหมือนเดิม นี่กันกระมังมัน
ลองก่อนเลย
ใหญ่จังวะ
เอาลูกชิ้นลงไปอ่ะลูกชิ้นอ่ะ
โอ้เป็นกระทะที่ใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม
อุ้ย
อ่าชนแก้วแดกคืนที่สองกันนะฮะ โอ้ยเออทำไมเป็นคนอย่างนั้นไม่ได้ กิจกรรมกลุ่มนะฮะ โบ๊ะเข้าไปดิ
เจ็ด
แปะตัวเองกินว้า
เบิ้ลด้วยนี่
ราตรีสวัสดิ์สำหรับค่ำคืนที่สอง ไม่เหลือใครแล้วไปเข้านอน เช้าอีกหนึ่งวันควรครางทำไม อืม มามาอะไรกันเนี่ยเช้านี้ โอ้ยแม่ครัวไข่กระทะออกมาแล้วว่ะ ว้าวมาเฉะลาเต้
ที่มันมาสั่งออเดอร์ไว้
โคตรดีอ่ะ
กูจะจัดองศาไข่เฉย
ไม่ใช่ มีโจ๊กอยู่เนี่ย
มันคืออหย่างอ่ะ นะถั่วงอกถั่วงอกตามเลยเอ้ยต้นหอมถั่วงอก อุ้ย นี่นูกัดมาเลย
เขาโมหลังคามายังแบบว่า แจ๋วเลย หมายถึงอย่างเงี้ยเหรอ
ลาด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 
จะรอดไหมเนาะเออลงไกลๆเรียบร้อยสวยงาม
เอาลงต่ำต่ำ ต่ำต่ำ
เพื่อนไล่ลมเหรอ ไล่ลมที่นอนเหรอ
ใช่ พี่เกียร์ขึ้นไปเอาปั๊มปั๊มอยู่ข้างบน
ไปรับโบนัสเลย
โบนัสสิบสองเดือนกราบ
อ๋อ
เนี่ยที่เรียกปฏิทินเดี๋ยวเราจะเอาไว้
อ่ะ
mark ว่าเราอ่ะจะไป camping วันไหนบ้าง
อืม
เดือนอะไรจะไปไหน
เนี่ยอ่ะเดย์อยากเดย์อยากไปวันที่เท่าไหร่ไปเที่ยว
จะไปกับใคร
หนึ่งเดือนมีกี่วันสามสิบเอ็ดวันนี้เดือนอะไรหนึ่งเดือน
มกราคม
ถูกต้อง
ภาษาอังกฤษ แจนอะไร เดือนยังวะ
โบนัสสิบสองเดือน โบนัสสิบสองเดือน เพื่อน ทั้งหมดที่ได้ไปเดี๋ยวเราจะเอาไว้ mark ว่าเราจะไปแคมป์เมื่อไหร่วันไหน
โอเค
โอเคตามนั้นมีประโยชน์แค่นี้ละ จบทริปจบทริปวันนี้เราจบทริปด้วยการกินข้าวหนึ่งมื้อ bye bye ทุกคน bye bye เด
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ bye bye สวัสดีครับ